หลานเคยได้มีโอกาสมาขอบพระคุณหลายๆครับทุกท่านคือผู้มีพระคุณและกับมื้อนี้ได้กลับมาหาพี่ๆน้องๆกับผลงานปีที่ 9 ปีของหมอลำใจเกินร้อย
ดูทำตาหวานทำไง
31 ปีของน้องบอยศิริชัย หลายคนติดตามโดยเฉพาะอำเภอบ้านไผ่นี่คุ้นเคยและก็มีความผูกพัน
อันนี้หวานหรือง่วงนอนคะ สมจังไรสม
เพราะว่าแต่ก่อนตั้งแต่พอสมจิตบ่อทองเนี่ยเพิ่นเป็นครูบาอาจารย์เอิ่นว่าเป็นพออยู่ผู้หนึ่งซึ่งตอนนั้นเพิ่นมาตั้งวงอยู่บ้านเกิงได้มาอยู่น้ำเพิ่นปีแรกก่อนจะไปอยู่ระเบียบวาทศิลป์นะครับแต่ว่าเป็นทุกตอกทุกซอกทุกซอยแหละหากินแถวนี้นะฮะอีพออีแม่หลายคนก็จำได้ขอบพระคุณหลายๆครับให้ว่าพี่น้องติดตามตั้งแต่หำบทท่านในหมอยคุณแม่เดี๋ยวนี้นะครับ เดี๋ยวนี้บ่แม่นโลน มาที่ใดพี่น้องก็ยังคงเสียงคงว่าคือเก่าเอาผลงานการแสดงมาฝากมาตอนสืบห้อยตาบ้าห้อยปูน้ำห้อยครูระเบียบวาทศิลป์การแสดงทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่ต้นจนจบรายการลูกหลานมีความตั้งใจ
โอ้ยหนักใจลูกว่างเนี่ย จะออกไปไหมคะ ไปรอเพลงหนึ่งนะโอเคไหมคะ
ที่จะยิบยื่นเอาความสุขและก็ความสวยงามหนาเวทีพยายามอยากให้ได้เอาสิ่งดีๆงามๆมาฝากมาตอนพี่น้องแต่ก็บ่จักว่าสิถึงใจพี่น้องมากหน่อยส่ำใดอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับพี่น้องหนาหาหนาเวทีพิจารณาฉะนั้นแล้วมองใดบ่ดีพี่น้องแนะนำมองใดดีแล้วให้พี่น้องย่องตื่นกับมีการมีงานก็ยังเอิ่นใส่เอิ่นหาคือเก่าความทันสมัยหรือความสดใสหนาเวที
ค่ะพระอุมาสิกันรับ บอกพี่เบิร์ดสู้ๆทำไง
ปรับตามยุคตามสมัยร่วมสมัยแต่ว่าก็ยังคงความเป็นล่ำเรืองต่อก่อนทำนองขอนแก่นคือเก่าคันตามงานบุญของเฮาก็สิล่ำเป็นเรื่องสอดแกงบอยซิริชัยก็สิอยู่น้ำพี่น้ำนองแต่มันมีเวลาเฮาก็สิเฉพาะกิจเองจักหน่อยแต่ว่าก็ทำการแสดงตั้งแต่
ตาหวานใหม่ตาหวานใหม่ โอ้ยเดี๋ยวจังมาจบเพลงนี้ก่อน
2 ทุ่มเคิงนะครับเป็นต้นมาเพื่อให้พี่น้องได้เบิ่งการแสดงกันแบบเต็มๆแล้วก็ยังมีโชว์พิเศษช่วงนี้สำหรับพี่น้องชาวอำเภอบ้านไผ่ครับ
ได้ขึ้นบ่เนาะบัดนี้เนาะ มาแล้วมาแล้ว ได้ยินเสียงเพลงกันหยุด ได้ขึ้นบ่เนาะพี่น้องบัดนี้พี่น้องบ้านไผ่สิเห็นบ่เนาะ
คนเดียวกันไหมกับเมื่อกี้ ผู้ใหม่ <laughs> ตาหวานเหมือนกันไหมคะ
ตาหวาน
เอ้
ยิ้มหวานยิ้มหวานให้นะเบนดูยิ้มหวานทำไง
ยแบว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  จุ๊บ
ใครสวย
สวย
อันนั้นผู้ชายหรือผู้หญิง หญิง
พ่อพี่เบนเป็นผู้หญิงปะนะ โอ้ย เอ็นดู
เต้นนี่ผู้ได้เหี่ยวใช่ผ่า
เดี๋ยวเบิ่งข้างหลังเนี่ย ว่าเบิ่ง น้องตั้งใจดูมากเลย น้องตั้งใจดูพี่เบนแต่งหน้ามากเลย มีอะไรอ่ะ
ขอบคุณค่ะเอาหยิบเอาขอบคุณค่ะ จ้าก่อนจ้าก่อน ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาไปให้น้องด้วยอันหนึ่ง
น้องเพชรหรือน้องพลอยคะ
แต่งหน้าให้เบน
ทาไหม
นี่แต่งดูดูดูลุงพา
ไม่ทาเลยเอาอะไรไหมคะ
เอาปัดแก้มให้เบนหน่อย
ปัดแก้ม
ทาแก้มหน่อยทาแก้มหน่อย ไม่ทา
ไม่เหม็นเหี่ยวอีหลีคือเป็นคัดแท้
แก้มมันเหม็นอยู่นี่
เอาหอมแก้มก่อนค่อยไปหอมแก้มเบนก่อนค่อยไป หอมไหมเหม็นไหม เหม็นไหม
เหม็นไหม
หอมไหมคะ
หอมไหม
หอมไหม
เหม็น ไปแล้วแต่ตลาดฉันก็ยังเหม็น
ไม่ได้อาบน้ำ
เหม็นปะนะ
หอมไหมเหม็น
เหม็นปะนะ
ว่าเป็นเทียเดียวได้นี่แต่ว่ามือแรกกับว่าเหม็นแล้ว
หอมไหมเหม็น
เป็นเลยเนาะเหม็นปะนะ
ว่าบ่ไก่หรอก